ใครๆก็ถ่ายมีงาหมดเลยเนาะ
คุณยอดฟ้าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์หรือเปล่า
มีหนูคนเดียวอะ ยกมือไหว้แล้วหนูขอถ่ายอะ
ท่านก็เชื้อพระวงศ์ไม่ใช่
ไม่มีงาติดข้างหน้าเลย
คุณยอดฟ้า
เอาเนี่ย
แล้วหนูก็
เคยมาโปรดญาติโยมแถวนี้ก็มาค้างที่นี่ นี่จึงเป็นที่มาไง กุฎีทองหลังนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจึงได้ มาอุปถัมภ์หลวงปู่ และที่นี่ต้นของมันจริงๆเนี่ย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าท่านเป็น ลูกเขยอัมพวา ท่านได้ลูกสาวอัมพวาเป็นภรรยา ก็เลยผูกพันกับหลวงปู่หลวงปู่มรินทร์ ตลอดทั้งหลวงปู่สมเด็จโตก็เคยมาพักมาค้างมาจำวัด มาเรียนคาถาอาคมกับหลวงปู่ ก็เลยแน่นแฟน แน่นแฟนกัน ท่านเคยนับถือหลวงปู่ในฐานะเป็นอาจารย์นะ ในฐานะเป็นอาจารย์เวลาชาวบ้านญาติโยมอัมพวาเนี่ย ไปค้าน้ำตาลที่ปากคลองบางกอกน้อย เอาน้ำตาลนี่ไปส่งบางกอกน้อย ปากคลองบางกอกน้อย พอ โยมไปส่งน้ำตาลเสร็จแล้วก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่สมเด็จโตวัดระฆัง สมเด็จโตวัดระฆังท่านก็ถามว่า โยมมาจากไหนกัน เท่าแก่น้ำตาลอัมพวานี่ก็บอกว่ามาจากอัมพวา มาจากอัมพวา ต่อไปโยมไม่ต้องมากราบฉันหรอกนะ พระดีอยู่อัมพวามี เป็นอาจารย์ฉันด้วยไปวัดภูมิรินทร์ พระดีอยู่ที่วัดภูมิรินทร์ สมเด็จโตท่านบอกอย่างนี้ อันนั้นล่ะลูกจะ อันนั้นล่ะอาจารย์ฉันเอง ฉันนับถือในฐานะอาจารย์ฉัน ต่อไปโยมไม่ต้องมากราบฉันพระดีไปกราบอัมพวา ท่านพูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> ท่านบอกเลยไปกราบที่อัมพวา นั่นแหละอาจารย์ฉัน แต่ก่อนชาวบ้านแถวนี้ไปส่งน้ำตาลบางกอกน้อยทั้งนั้นแหละ ล่องเรือ ไปส่ง น้ำตาลปิ๊บ ที่ปากคลองบางกอกน้อย พอล่องเรือไปส่งน้ำตาล หมดแล้วก็ เข้าไปกราบหลวงพ่อสมเด็จโต บอกสมเด็จโตก็บอกว่า มาจากอัมพวาเลยต่อไปไม่ต้องมากราบอาตมาไปกราบหลวงพ่อวัดภูมิรินทร์นู่น พระดีอยู่นู่นโอ้โห ปลื้มใจ
อืม
เขาบอกว่าพระดีอยู่